มีคำถามนะคะว่าเราจะติดต่อ LINE OA ได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวพี่เอจะมีคลิปมาให้ดูนะคะ แล้วก็วิธีติดต่อทาง LINE OA นะคะ ในกรณีที่คุณใช้งานแล้วติดปัญหานะคะ นี่ค่ะเข้าไปที่ LINE Family Club นะคะ เพิ่มเพื่อนแล้วก็ติดต่อเรานะคะ ก็จะมี สอง ช่องทางค่ะ ให้กรอกแบบฟอร์มกับติดต่อ call center ค่ะ วิธีกดก็กดเข้าไปที่ติดต่อกรอกแบบสอบถามนะคะ เราเลือกค่ะประเทศไทยค่ะ พอเลือกประเทศไทยเสร็จเราใส่อีเมลนะคะ รุ่นที่เราใช้นะคะ แล้วก็บริการค่ะ ของเรามีปัญหาในส่วนของ LINE OA นะคะ แล้วก็ติดต่อไปที่ LINE OA นะคะ บริการเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนพิจารณานะคะ เปลี่ยนแพ็กเกจ LINE ค่ะ แบบนี้นะ แล้วพอเสร็จแล้วค่ะ เราอาจจะแนบไฟล์เอกสารที่เราจะต้องการแนบให้กับทาง LINE OA ได้เลยค่ะ ต่อจากนั้นก็กดส่งค่ะ อีกช่องทางก็คือการติดต่อไปที่ call center เลยค่ะ เบอร์โทรและวันเวลาตามนี้นะคะ กดติดตามพี่ เอส ติดต่อเรื่อง LINE OA